สวัสดีครับคุณผู้ชมผมทนายสมาร์ทครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่พูดถึงคดีที่ยอมความได้กับคดีที่ยอมความไม่ได้ในส่วนของคดีที่ยอมความได้อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าถ้าเจ้าทุกข์ไม่ร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานตำรวจตำรวจก็ไม่สามารถดำเนินคดีให้ได้ทีนี้ในเรื่องของการร้องทุกข์นั้นมันก็มีวิธีการของมันอยู่ไม่ใช่ว่าจะทำอย่างไรก็ได้ในการแจ้งความร้องทุกข์กฎหมายบอกว่าคุณจะต้องมีความประสงค์ที่จะต้องเอาผิดกับตัวผู้กระทำความผิดด้วยการที่แจ้งความร้องทุกข์ไว้เพื่อเป็นหลักฐานนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินคดีได้ในการแจ้งความนะครับมันมีทั้งการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานและการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีถ้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานกฎหมายไม่ถือว่าเป็นการร้องทุกข์เพราะฉะนั้นหากคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีให้คุณจะต้องแจ้งความและแจ้งความประสงค์ด้วยว่าประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดมิฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่สามารถที่จะดำเนินคดีให้กับคุณได้ทีนี้คนที่แจ้งความก็ไม่ใช่บุคคลอื่นทั่วๆไปที่จะแจ้งได้เฉพาะผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดเท่านั้นที่จะสามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้หากเป็นบุคคลอื่นทั่วๆไปนั้นไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายจะไม่อยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายที่จะให้แจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดผู้เสียหายจึงเป็นส่วนสำคัญมากถามว่าใครเป็นผู้เสียหายก็คือผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดถ้าเป็นความผิดที่เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายตัวนี้ชัดเจนเลยว่าผู้ที่ถูกทำร้ายนั่นคือผู้เสียหายแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สินบางทีก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าจริงแล้วใครเป็นผู้เสียหายโดยหลักใหญ่ๆก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือผู้ที่มีสิทธิ์ครอบครองทรัพย์นั้นถึงจะเป็นผู้เสียหายถ้าเกิดว่าผู้เสียหายไม่แจ้งความร้องทุกข์ตำรวจก็ดำเนินคดีไม่ได้และสุดท้ายกรณีของการมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปแจ้งความร้องทุกข์แทนตัวเองนั้นจะต้องระบุให้ชัดเจนในหนังสือมอบอำนาจด้วยนะครับว่าให้แจ้งความร้องกับผู้กระทำความผิดไม่ใช่มอบอำนาจเป็นการทั่วๆไปกฎหมายไม่ถือว่าเป็นการมอบอำนาจเพื่อการร้องทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วการจะมอบอำนาจให้บุคคลใดไปร้องทุกข์แทนตัวเองนั้นจะต้องระบุไว้ในหนังสือมอบอำนาจอย่างชัดเจนกรณีที่เป็นนิติบุคคลก็ต้องลงนามให้ครบตามหนังสือรับรองด้วยถ้าหากว่านิติบุคคลนั้นมีกรรมการกี่คนที่มีอำนาจผูกพันก็ต้องลงชื่อให้ครบมิฉะนั้นแล้วหนังสือมอบอำนาจฉบับนั้นก็ใช้ไม่ได้หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ